ครับ
อะไรครับ
พี่ปังเอาเสียงลงหน่อยนะ
ฮะ
เอาเสียงลงหน่อยนะ
ว้า
ไหนครับดูหน่อยครับ ว้าของเล่นเยอะจังเลยไหนครับ อ่า มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
อันนี้ออกก่อนครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ บล็อก
บล็อกมาครับ
บล็อกไหมครับ อุ้ย อ่า ครับ โต๊ะนี้มันลายนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ โต๊ะนี้มันลาย มันจะมองไม่ค่อยเห็นการ์ตูนนะ ต้องเอาโต๊ะแบบนั้น
ตัวปะ
อ่า เอาขาขึ้นสิ นะมีกี่กล่องครับ
มา
เอามาดูกันเลยออกมาเลยค่รับ
หนึ ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ้าวทำไมมันมีสิบเอ็ดกล่อง
ว้า ก็ให้อ้วนไปหนึ่งกล่องไม่ใช่หรอ
ทำไมมันมีสิบเอ็ดกล่องเอง เอ็ด สิบเก้าเหลือเก้ากล่องเอง
อ่า อ่า ไหนแกะดูซิมีรูปอะไรบ้างเอ่ยตุงตุงอะไรบ้าง
ทุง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 ตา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  นี่ครับตาลาเล่ตา
ธงธงอะไร ทุงทุงตุงทุงอะไร มันคือของเล่นอะไร
ทุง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 สองเลย
ทำไมอยากได้จัง
มักกะเลียงมักกะลา ของเรื่องทุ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 ง สองเลย อันนี้ก่อน
อ่า แกะเลยครับ
อันนี้คือตัวอะไรมาลุ้นกันทุกคน
มาลุ้นกัน
ฟุลลีฟุลล่า
ฟุนลีไหนขอดูฟุนลีฟุนล่าหน่อย
ฟุลลีฟุล ล่า
อันนี้คือฟุนลีฟุนล่า
ฟุลลีฟุลล่า
เอามือออกก่อนดี จับหัวมันมองไม่เห็นนะ เออ นี่แหละฟุนอ่า
ฟุลลี
ฟุนลีฟุนล่า
ฟุล
อ้าว เอากล่องลงตรงนี้ครับ ต่อไปครับ กล่องที่สองมาดูกันนะครับ
ฮิปโปโปเตมัส
เอาวางลงเลยครับฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส
นี่นะคะ คือหน้าฮิปโปโปเตมัส อ่า ต่อไป
ตาลาเล่โลตาลาล่า
ตาลาเล่ตาลาล่าไหนดูหน่อย อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราเอากล่องมาวางแล้วก็ให้น้องตั้งอย่างนี้นะ โอเคไหม
ทำไม
แกะออกเสร็จไง ก็จะได้รู้ว่าเป็นตัวไงบ้าง โอเคไหม อ่า โอเค ใครอันไหนที่แกะแล้ววางข้างหน้าเลยครับ ปิดฝาด้วยนะครับ เอาชิดกันเลยครับ เอาชิดกันเลย เดี๋ยวมันจะไม่พอ
วิมันหนักเกิน มันหนักมันตั้งไม่ได้เลย
นะ ตั้งไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ เอาแกะตัวต่อไปเลยครับ
ต่อไป ลามาสกตูนสตูนิก้า ตัวอะไรทำไมไม่ออก ฟุลีฟุล่า
อ๋อ ฟูลีฟูไล่แล้วเหรอ
ฟุลีฟุล่า
เอากล่องมาครับ เอากล่องมา ปิดเลยครับ โอเค ตัวต่อไป
ฮิปโปโปเตมัส
ไหน
ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส อ่ะ
วีตั้งใหม่ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแม่ตั้งเองครับ หนูแกะมาเลย หนูแกะ
แม่ตรงนี้ไม่มีตรงอะไร
เออไม่เป็นไรนี่ไงตรงนี้ของตัวนี้ โอเค แกะมาเลย
จะไป ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปอีกเหรอ ฮิปโปมีกี่ตัว
ฮิปโปมีสี่ห้าตัว
โอ้ยทำไมเขาให้ฮิปโปเยอะจังเลยอ่ะ โอเค
ต่อไปฮิปโปโปเตมัส
อีกแล้วเหรอ มา ฮิปโปหลายตัวมากเลย
ตาลาเล่โลตาลาล่า
ตาเลตาลาล่า
ดูไหม
อืม
ตอปิตอปะ
ตะปิตะปะ ชื่ออะไรชื่อสิ
ตอปิตอปะ
โอเค อ่า โชว์เลยครับ
มันตั้งไม่ได้อ่ะ
อ่า ให้มันนอนก็ได้อ่ะ น่ะ น่ะ
อุ้ยทำไมมันล้มอ่ะ
ก็มือโดนไง
อืม
อ่าแกะตัวต่อไป มันหนักอยู่นะตัวเนี้ย
ครับ โอ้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  ฮิปโปโปเตมัส
โปโปเตมัสอีกแล้วเหรอ อ้าว อืมเอามา
คือพอขยับไป
เออ ขยับมา อ่ะ
แม่วานผิดด้าน
เออ อันไหน อันไหนที่มันล้มแล้วก็ไม่เป็นไร มันตั้งไม่ได้ อ่าอ่า
อันนี้อ่ะ
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องไปอ่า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 
อันนี้ก็
ตัวต่อไป
ฮิปโปโปเตมัส
เอาวาง
มีแต่ฮิปโปโปเตมัส
อือฮึ ตัวสุดท้าย
คาบูชิโนอาซาซิโน คาบูชิโนอาซาซิโน
โอ้ โอ้โห ชื่อทำไมยาวฉันจำไม่ได้เลย เอาวางตัวนี้
นี่เหมือนกันเลย
ใช่เอาวางไว้เลย นะครับ นี่มาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่เลย
เราบอกชื่อ อันนี้คาบูชิโนอาซาซิ อย่าเพิ่งแม่
โอเค อ่ะ ตัวแรกคืออะไรครับ
คาบูชิโนอาซาซิโน
ตัวที่สองครับ
ฟุลีฟุลา
ฟุลลีฟุลล่า อันนี้ล่ะครับ
ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส ตัวนี้ล่ะครับ
ตาลาเลโลตาลาลา
ตาเรตาลาล่า
ฟุลีฟุลา
ฟุลลีฟุลล่า
ฮิปโปโปเตมัส
โอ้ยฮิปโปโปเตมัสสามตัวเลย ตัวที่ ตัวนี้ล่ะ
ตาลาเลตาลาลา
อ่ะ ตัวนี้ล่ะ
ตอปีตอปาตอปา
โอ้โห เป็นแมวแล้วก็มีกุ้งเหรอ หัวเป็นแมวเหรอ
ต่อไปฮิปโปโปเตมัส
อ๋อ ฮิปโปโปเตมัส อันนี้คือ กล่องสุ่มอะไรนะ
กล่องสุ่มทุ่งทุ่ง
กล่องสุ่มทงทงครับ นี่นะครับ
กล่องสุ่มทุ่ง
สิบ สองกล่อง แต่ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ สิบ
สิบกล่อง
สิบเอ็ด สิบกล่องเหรอ โอเค
สิบเอ็ดกล่อง
สิบเอ็ดเหรอ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด อ๋อ ตัวนี้คืออะไรครับ ทำไมน่ารัก
คาบิบาร่า
คาบิบาร่ามาจากไหนเอ่ย คาบิบาร่า ตัวนี้ล่ะ
คาบิบาร่า
คาบิบาร่าอีกแล้วเหรอ แล้วตัวนี้ล่ะ
ไม่รู้ชื่อ
อ้าว ไม่รู้ชื่อเหรอ โอ้โห
โอ๊ย
ของเล่นเยอะจังเลย จะเล่นยังไงหมดเนี่ย อ๋อ มีอาวุธด้วยเหรอ อือฮึอือฮึ อ่า มา กล่องมันชนตรงนี้แล้ว โอเค ของเล่นเยอะมาก ขอ อันนี้จะขอดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะขอถ่ายอีกรอบนึงนะคะว่า
ให้พูดชื่อเหรอ
ไม่ไม่ต้องพูดก็ได้ ก็ให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างเฉยๆก็ได้ อ่า ดูจากตัวนี้ก่อนนะครับ มาแล้วนะคะ คุณแม่ก็ไม่รู้จักชื่อเลย อันนี้อาวุธ มาฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห พี่หมีน่ารักจัง ตัวต่อไป ตัวต่อไปพี่หมี อ๋อ กล่องสุ่ม โอ้โห ฮิปโป เดี๋ยวดูกันเลย มันชื่ออะไรบ้างอะ ตัวนกตัวดำนี่ชื่ออะไร
ฟุลลีฟุลล่า
ฟุลลีฟุลล่า ตัวเขียวก็คือ
ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโป หน้าไม่เหมือนฮิปโปเลย อันนี้ล่ะ ฉลามชื่ออะไร
ทาราเลโลทาราล่า
อ่า ตัวนี้ล่ะที่เป็นกุ้งหัวเป็นอะไรเนี่ย
ตปีตอปรา
ตัวปิตปรา
ตปรีตราปรา
โอ้ชื่อมันยากจริงเนาะ
ตราปรีตราปรา
โอเคครับโอ้โห
โอเค
สวยน่ารัก